ครับบรรยากาศแข่งโคมครับ โอ้จากอันไหนกติกาเขาเป็นยังไงนะครับ
กติกา
ผู้ใดอยู่ได้โดนก็มัวชนะ
สี่นาที
โอ้ ผู้ใดใหม่ก้อนแพ้ เอาละครับโคมไฟครับโคมไฟครับพี่น้อง รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทครับ
รางวัล รางวัลที่หนึ่งหนึ่งหมื่นบาท มีแหวนราง
ใส่น้ำมันโตไฟด้วย มีสิบสามบัง
สี่บัง
ใส่น้ำมันไปรถแห่แล้วเตรียมเลยเร็ว ทั้งตัวทั้งตัวนะครับเด้อบ้านผู้เขียนอะไรที่หนึ่งกัน
ตั้งเราบ้านไหน
โอ้ยครับแข่งโค้งครับทั้งร้อยเอ็ดเป็นมักแข่งครับ แข่งโค้งไฟครับ สามนาทีครึ่งครับสามนาทีครึ่ง จักดวงวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสอง สิบสองดวงครับสิบสองดวงครับ
บอกแล้ว
นี่ครับบุญกฐินครับบุญกฐินบ้านเพื่อนครับ แข่งโคมไฟ รางวัลที่หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทครับรางวัลที่หนึ่ง
ขาวหลายอันเนี่ย
ติดไปน้อยมาเลยพ่อ นี่ติดไปน้อยมาน่ะ
เนี่ย
ไป
มือหนึ่งเขาเสียปัง
นี่ครับบุญบ้านบุญกฐินบ้านบูมะเขือครับบูมะเขือบุญกฐินบ้านบูมะเขือครับ แข่งโคมไฟนะครับพี่น้อง สิบสองหลังรางวัลที่หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทครับรางวัลที่หนึ่ง
จนว่าใส่น้ำมันมือเช้านี่ใส่แล้วเดี๋ยวเจ้ากำลังปั่นใส่อยู่
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมึงก็ว่าของฉัน เฮ้ยเพื่อนมึงวางฉัน
ยังกระจางละคันยุสูงของมันพุ่งเฉียเพื่อน
เออก็ไม่รู้แล้ว ผมกูแค่
เอา ไปเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ทั้งพี่มันใส่น้ำมันมาท่านแล้วครับ ใส่เหล้าขาวแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
มาชูดจอมไหมเนี่ยผู้ใดหวังไหม ไปจอมเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวดังนั้น
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเพิ่มจุดเดี๋ยวเพิ่มจุดเดี๋ยว กันพ่อมาสุบ้างจุด
เติมเราครับเติมเรา
เตรียมไปนี่เตรียมไปนี่
เติมแอลกอฮอล์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทางนั้นคือจุดแล้วนะ
จุดเราจะจับเวลาครับไปจับเวลา เอาจุดเลย
<laughs> เอาขาดแล้ววะเนี่ย
เอาปังไว้ยืนอยู่นี่เลย
ขาดครับขาดครับขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
แม่มึงป้าเขาอ่ะ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตกแล้วนะ <laughs> ป้าเขา ไปแล้ว ตำก็เหลือ ขาดก็มองโอ้ย อันนี้ยังเนี่ย ยังเนี่ย
ไปไปบัดนี้ ไฟดับว่ะ
เหลือสามเหลือสาม เหลือสามครับเหลือสาม เอาเหลือสองเหลือสอง
คือกันไปต้องกันล่ะ นาฬิกาเสียป่ะ
เหลือหาครับเหลือหาครับเหลือหา โอ้เหลือไม่เห็นแล้ว เหลือหาเหลือหาครับเหลือหาครับ